อ้าวคน
นี่พี่น้องสุกแล้วครับ กำลังเดือดสุกแล้วนี่พี่น้อง มาตบท้ายด้วยใบยี่หร่าสดๆหอมๆครับ พี่น้อง สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วจ้า นี่ครับ ปลาช่อนนาครับ ไปพี่น้อง ว่าแล้วก็ กินข้าวด้วยกันจ้า แซ่บๆแซ่บๆ เมนูบ้านๆครับ อร่อยอร่อย ยามเช้าเช้า โอ้หอมเครื่องสมุนไพรพี่น้อง นี่ ใครชอบลูกโดด ตัวเล็กพริกขี้หนูครับ บายครับผม แซ่บๆด้วยกันครับ กับเมนูเช้านี้ เมนูเช้านี้แซ่บๆครับ